โลงศพจำนวน 80 โรงที่วัดปางมะกง ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโลงศพที่พระครูเกษมจริยานุกูล เขมจารีเจ้าอาวาสวัดปางมะกง เตรียมเป็นสังฆทานเพื่อถวายแก่พระสงฆ์ในพิธีทำบุญอายุครบ 44 ปี 24 พรรษา ก่อนที่จะมอบให้กับมูลนิธิสามัคคีการกุศลที่ได้มาขอความอนุเคราะห์ขอโลงศพเอาไว้ เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาให้กับศพไร้ญาตินะคะ โดยมีพระเทพมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดท่าตอนพระอารามหลวงเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งให้การต้อนรับเจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาวรวิหารกรุงเทพมหานคร ร่วมในพิธีทำบุญมอบโลงศพในครั้งนี้ด้วยนะคะในปัจจุบันเนี่ยค่ะตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่เป็นบุคคลไร้ญาติก็เพิ่มขึ้น ทางวัดได้ทำโลงศพขึ้นมาเองค่ะ โดยมีคณะศรัทธาถวายปัจจัยมาให้ โดยที่ผ่านมาบริจาคไปแล้วไม่ต่ำกว่า 300 โลงค่ะ
โลงศพที่โยมเห็นนี่พระทำกันเอง แล้วก็เอาชาวบ้าน อาสาสมัครที่มีจิตอาสามาช่วยกันทำส่วนหนึ่งแล้วก็ รายได้ที่เกิดจากการญาติโยมร่วมบริจาคมาเราก็เป็นรายได้ให้กับคนที่มาช่วยทำโลงศพ อย่างเด็กๆเราก็ให้เป็นทุนการศึกษา เพื่อให้เขามีกำลังใจในการทำงานดีกว่าที่เขาจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเจริญพร
นอกจากการมอบโลงศพให้กับมูลนิธิต่างๆแล้วนะคะ ยังมีการจัดทำผ้าป่าเพื่อนำเงินที่ได้จากการทำบุญ เข้าสู่กองทุนการจัดทำโลงศพให้กับคนไร้ญาติต่อไปด้วยค่ะ มีคณะศรัทธาแล้วก็ชาวบ้านที่พี่น้องชาวชาติพันธุ์เข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะคะ การบริจาคโลงศพจำนวน 80 โรงเป็นการบริจาคตามที่มูลนิธิสามัคคีการกุศลต่างๆ ได้เข้ามาขอเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้ไร้ญาติค่ะ
ถ้าเป็นพระนี่ไม้สัก
มนุษย์และเทวดา ท่านเห็นว่าคน ยากจนคนขัดสนคนที่เขาขาด สิ่ง ปัจจัยสี่ แล้วก็เมื่อเสียชีวิตลงก็ช่วยได้ท่านก็จะช่วยทางโลงศพ เป็นศพเผาศพฟรีให้โลงศพ แต่มันเฉพาะตรงนี้ที่อื่นๆต่างๆไปจนถึงเชียงแม่ฮ่องสอนเชียงรายก็มีแล้วโครงการนี้ท่านก็ทำมาเรื่อยๆใน เทศกาลวันคล้ายวันเกิดของท่าน
โดยในการบริจาคโลงศพครั้งนี้มีมูลนิธิที่ขอรับการบริจาคเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งผู้ที่มาขอรับบริจาคโลงศพให้กับผู้ยากไร้มีมากกว่าผู้ที่ทำบุญซะอีกนะคะ จึงทำให้วัดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยการเงินค่ะ การทำบุญครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการนำเงินรายได้มาจัดทำโลงศพให้กับผู้ที่ไร้ญาติ ในงานเนี่ยยังมีการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ยากไร้จำนวน 350 ชุดด้วยนะคะ แล้วก็มีการทอดผ้าป่าเพื่อนำเงินเข้ากองทุนจัดทำโลงศพอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ